โอเค ประเด็นวันนี้ที่ผมอยากจะพูดนะครับก็คือเรื่องหัวข้อเกี่ยวกับการควบคุมตัวเอง การควบคุมตัวเอง เป็นหัวข้อใหญ่ๆเลยนะ การควบคุมตัวเอง หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการควบคุมตัวเองนั้นหมายถึงการควบคุมพฤติกรรม ควบคุมการกระทำแต่จริงๆแล้วการควบคุมตัวเองที่แท้จริงแล้วคือการควบคุมความคิด ย้ำอีกครั้งหนึ่ง แท้จริงการควบคุมตัวเองคือการควบคุมความคิด ถามว่าทำไมการควบคุมตัวเองมันถึงจำเป็นอย่างมาก เอางี้เท้าความให้ฟังก่อนอย่างนี้ดีกว่าว่า ในโลกนี้ มันมีสัตว์แค่ชนิดเดียวในโลกใบนี้ที่มีอำนาจในการควบคุมตัวเองได้ ซึ่งก็คือมนุษย์เรา แต่ทีนี้เนี่ย <laughs> ก็มนุษย์เราอีกนั่นแหละที่มีอำนาจนี้เยอะมากแต่โยนทิ้งมันไป เพียงเพราะว่าไม่รู้ว่าจะต้องจัดการหรือสร้างหรือควบคุมมันยังไง เห็นไหม เอาเป็นว่าพวกเราเนี่ย บางคนรู้ว่าเรามีอำนาจในการควบคุมตัวเองบางคนเพิ่งรู้วันนี้ครั้งแรกว่าเออว่ะเราเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถควบคุมตัวเองได้บางคนไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยก็ไม่เป็นไรวันนี้รู้แล้วว่า เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีอำนาจในการควบคุม ความคิดควบคุมตัวเองได้ เป็นสัตว์ชนิดเดียวในโลกใบนี้ เพราะฉะนั้น นี่คือข้อดีของมัน คือเราสามารถใช้อำนาจตรงนี้เนี่ยในการพัฒนาตัวเองให้มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมขึ้นได้ โอเค ผมขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟัง การขาดความควบคุมตัวเองนี้เนี่ย จะทำให้เราแสดงออกหรือตอบโต้สถานการณ์ที่มากระทบ เรา ไปในแบบลักษณะที่ไม่มีสติ ไม่มี กลยุทธ์ไม่มียุทธศาสตร์ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรก็ขาดความควบคุมตัวเองนั่นแหละ ผมยกตัวอย่างง่ายๆมันจะมีร้านสีอยู่แถวบ้านผมเนี่ยแหละขายสีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นแปรงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ซึ่งผมเป็นคนทำงานศิลปะ แล้วผมซื้อสีเนี่ย ประมาณ1เดือนเนี่ยประมาณน่าจะประมาณมี 5-6 พันรวมอุปกรณ์รวมอะไรด้วยนะ ผมเข้าไปในร้าน แล้วผมก็ พยายามถามเขาว่าแปรงทาสีอยู่ตรงไหนครับ ไอ้นี่สีประเภทนี้อยู่ตรงไหนทินเนอร์อยู่ตรงไหนไอ้อุปกรณ์ต่างๆอยู่ตรงไหน พนักงานน่าจะไม่ได้ฝึกมาในเรื่องมารยาทแล้วก็เลยทำให้เขาไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ในการโต้ตอบหรือ react ต่อผม ซึ่งมันไม่ได้ผิดนะ ก็คือคนยังไม่ได้ฝึกมันก็เป็นประมาณนั้นนั่นแหละ ประเด็นก็คือ มันทำให้เขาพลาดโอกาสที่จะได้เงิน เดือนละประมาณ 5-6,000 บาททุกเดือน เพราะว่าผมไปร้านนั้นครั้งเดียวแล้วผมพอเลย ผมไม่ไปเลย เพราะว่าการโต้ตอบหรือการ reaction ของพนักงานนั้นทำให้ลูกค้ารู้สึกโดนดูถูก มาอยู่นั่นน่ะไป แล้วพอเราถามอีกเอ้ยผมหาไม่เจอครับ เฮ้ย อะไรเงี้ยมีความหงุดหงิด เพราะเราเข้าใจไม่ได้ถูกฝึกมาให้ควบคุมตัวเองก็เลยพลาดโอกาสไป